ตามดูผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รักและหวงแหนผู้แทนที่แสนดี ดีใจเมืองไทยวันนี้ ดูเข้าทีกว่าที่เป็นมา ผู้แทนได้จากเลือกหา เต็มรัฐสภาท่าทางไว้ใจ รัฐบาลบริหาร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนกับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับ รายการตามดูผู้แทนครับเป็นรายการที่เกาะติดภารกิจของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสครับผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนครับรวมถึงการเดินหน้าเพื่อพัฒนาท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศครับวันนี้ครับผมมาที่จังหวัดศรีสะเกษครับก็อยู่กับท่านผู้แทนครับขวัญใจพี่น้องประชาชนนะครับชาวเขตห้านะครับจังหวัดศรีสะเกษครับท่านสสธีระไตรสรณกุลครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับจังหวัดศรีสะเกษเขตห้าพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับสสครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพงศ์ครับ
ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนทางเอเชียอัปเดตครับ
ครับสวัสดีครับ ครับยินดีครับ
ที่นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยสสฮะ
ครับ
<laughs> ที่เขตห้าแห่งนี้นะฮะ
ครับ
ที่เราเดินทางมาเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะที่จะไปที่
ครับครับครับ ช่องสงาม
ช่องสงำใช่ไหมฮะ
ใช่
คุณผู้ชมพี่น้องครับข้างหลังเนี่ยครับโอ้โหสวยงามมากวิวสวยทีเดียวฮะเป็นจุดเรียกว่าถ่ายรูปนะฮะหรือพักผ่อนของพี่น้องได้ข้างหลังเป็นอะไรสส
นะ เรียก เป็นอ่างอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญ
อ่างเก็บน้ำห้วยสำราญนะฮะ
นะครับห้วยสำราญ ใช่ครับ
ครับอยู่เขตอำเภอภูสิงห์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่
ครับผมอ่ะผมถามถึงพื้นที่เขตห้านะครับ
ครับ
ของท่านสสธีระฮะครอบคลุมพื้นที่อำเภอไหนบ้างครับ
ครับ ในเขตห้านี้ก็ครอบคลุมพื้นที่สามอำเภอ
ครับผม
นะครับสองอำเภอเต็มๆก็มี
ครับ
อำเภอขุนหาญสิบสิบสองตำบลแล้วก็อำเภอภูสิงห์ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
ขุนหาร อ๋อ ครับผม
มีอยู่เจ็ดตำบลนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปร่วมเอาอำเภอขุขันธ์ที่เป็นพื้นที่ติดต่อกันอีกสี่ตำบล
ครับ อีกสี่ตำบลของขุขันธ์ด้วย
อ่าใช่ใช่
โอ้โหก็พื้นที่ใหญ่
รวมเป็นเขตห้าครับ
วิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนการทำมาหากินของพี่น้องในเขตห้าทำอะไรบ้างสส
พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเขตนี้เนี่ย
ครับผม
มันก็มีอาชีพเกษตรกรล่ะเป็นหลักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับผม ครับ
พืชตัวอื่นก็จะมีตอนนี้กำลังจะแซงทางโค้ง
คืออะไรครับ
คือยางพารา
โอ้ยางพาราที่ศรีสะเกษมาแรงมากนะสส
ยางพารา โอ้มาแรงครับมาแรงมากเลย
<laughs>
<laughs> แล้วก็อำเภอขุนหาญนี่ก็จะเป็นแหล่งผลไม้
อ๋อเหรอฮะ
มีเงาะมีทุเรียน
ครับ
ลำไย
ครับ
มังคุดลิ้นจี่
<laughs>
สตอก็มี
สตอก็มีด้วย
<laughs> สตอก็มีนะครับมีทุกอย่าง
<laughs> นะ เห็นบอกทุเรียนที่นี่ก็อร่อยมาก
โอ้ทุเรียนนี่ถ้า ถ้าไม่ไปจองนี่ไม่ได้กินนะ
เลยครับ
ส่วนใหญ่
ไปไหนครับ
ไปญี่ปุ่นไปจีน
อืม ครับ
ครับส่งออกเขามาซื้อเป็นสวนเลย
ครับ ก็กลายเป็นผลไม้เศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจอย่างที่บอกนะฮะเศรษฐกิจที่นี่ก็ดีพี่น้องก็ก็อยู่ดีกินดีกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ อยู่ดีกินดี
หลายๆพื้นที่
ครับ
ในเขตห้าของท่านสสธีระเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งที่สำคัญสำคัญอยู่หลายที่
อืม อืม
มีที่ไหนบ้างครับ
พูดถึงขุนหาญ
ครับ
เราก็จะมีวัดล้านขวด
โอ้ดังฮะ
อ่าวัดล้านขวดนี้ดังไปทั่วประเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็มีน้ำตกห้วยจันทร์น้ำตกปีศาจมีน้ำตกอยู่สองสามที่อยู่อยู่ที่ขุนหาญภูสิงห์นี้ก็จะเป็นเมืองที่มีวัดเยอะ
ครับ อ๋อ
เพราะเป็นภูเขาพื้นที่เป็นภูเขา
ใช่ฮะ
แล้วพระก็ชอบไปทำวัดตามภูเขา
ครับผมอ๋อ
ตามวัดเป็นวัดป่าและจุดสำคัญก็คือจุดนี้นี่ที่เรามาวันนี้นะ
ครับ ฮะ
คือจุดช่องสงามที่เราจะ
ครับ
ออกจากศรีสะเกษไปสู่ประเทศเขมร
ใช่ครับ
ติดกัมพูชาอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
ติดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
อ๋อ ที่อยู่ใกล้ๆนะฮะนครวัดนครธม
อืม ที่ที่อยู่ไกลนครวัดนครธม
เดินทางไปไม่ไกลเหรอครับ
เดินผ่านแล้วก็ร้อยสามร้อยสี่สิบกิโลถนนลาดยางตลอด
โอ้ใกล้แค่นี้เองครับผม ถนนดีมากนะฮะ
ถนนดีมากนะครับตรงนี้ก็เป็นอานิสงส์อีกแหละ
ครับ ครับผม
อานิสงส์ของท่านทักษิณ
ครับ
ท่านมาสร้างให้ฟรี
ครับ
ตรงนี้นะครับให้เข้าไปเนี่ย
ครับ
คนเขมรจึงชอบท่านทักษิณ
อ๋อ ท่านมีวิสัยทัศน์
เอ่อท่านไม่ดี
ครับ
ตอนนี้ก็อยากจะเปิด ให้เป็นจุดผ่านแดนที่ มีศักยภาพตรงนี้มันคือหน้าตาของเราถนนเส้นนี้
ครับ ใช่ครับ
ก็ คงจะต้องฝาก รัฐบาลฝาก
ครับ ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับผม
นะให้พัฒนาถนนเส้นนี้ให้ด้วย
ครับก็ทราบว่าท่านสสธีระก็กำลังผลักดันตรงนี้
อ่า ครับครับ
นะฮะให้เป็นเรียกว่าที่ที่เรียกว่าการค้าการขายที่สำคัญ
ครับ อ่าให้การที่สำคัญครับ
นะฮะเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นสนามการค้าเศรษฐกิจดีขึ้นเหรอฮะ
ครับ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 ให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ครับแนวทางเราจะทำยังไงบ้างฮะ
แนวทางนี่พอดีผม ได้เป็นคณะกรรมาธิการกิจการชายแดน
ครับ
มี ภารกิจที่จะต้องไปดูตามชายแดนการค้าการขายผมก็เลยใช้โอกาสตรงนี้ว่าจะนำพาคณะ คณะนี้คณะกรรมการชุดชายแดนเนี่ยมาเยี่ยมชม
ครับ
แล้วก็ถือโอกาสบูรณาการทุกหน่วยงาน มาพูดคุยกัน
อ๋อ ครับผม
มาดูของจริงว่าเป็นอย่างไร ฝากไปถึงฝ่ายมั่นคงอย่า
ครับผม
อย่าอย่าพยายามมีเรื่องกัน
ครับ
สองฝ่าย
<laughs>
<laughs> ให้มันสงบนะครับให้มันสงบแล้วก็ให้ค้าขายกัน
ครับ ใช่ฮะ
ก็จะเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง
ครับผม
แล้วก็ช่วงนี้เราก็ได้นายก ยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยคือท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายก
ใช่ครับ ครับ
เขมรมั่นใจเรามาก
ครับ ความสัมพันธ์ดีมากเหรอครับ
โอ้ดีมากทีนี้พอเปลี่ยนรัฐบาลปั๊บทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมสมัยที่ท่านทักษิณ
ครับ
เป็นรัฐบาลอยู่กลับสู่สภาพเดิมเขามั่นใจเรา
ครับ ครับ
เขามาซื้อของเราโดยที่เขามั่นใจว่าเขาได้รับความ ปลอดภัย
ครับ
จากรัฐบาลชุดนี้
ผมถามถึงเส้นทางทางการเมืองท่านสสบ้างฮะ เริ่มต้นมายังไงครับ
โอ้ ผมเนี่ย เส้นทางยาวไกลเหลือเกินนะกว่าจะเป็นผู้แทนนี่
เหรอฮะ ครับ
ลำบากจริงๆ
เหรอครับ
ครับก็เริ่มต้นชีวิตก็เป็นพนักงานธนาคารกรุงเทพอยู่
อ๋อเหรอครับ
สิบห้าปีนั่น
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> เริ่มต้นการเมืองช้าหน่อยผมเนี่ย
โอ้ฮะนี่พนักงานแบงก์เก่าฮะพี่น้องครับ
อยู่ อยู่สิบห้าปีมันก็ถึงควรจะถึงจุด
ครับ
ผมก็ได้ลาออก ไปเป็นสจอยู่ที่อำเภอศรีรัตนะเนี่ยพอเป็นสจได้สมัยหนึ่งก็อยากจะเป็นสสมันอ่า
อ๋อครับ
พอลาออกก็มาลงสส
ครับ
ไม่ได้
อ๋อ เหรอฮะ
<laughs> ก็ธรรมดาเนาะ
ครับใช่ฮะ
ก็ไม่ได้ลงครั้งแรกก็ไม่ได้
ครับ แต่ไม่ได้ท้อนะ
เออก็ไม่เป็นไรก็สู้ต่อไป
ครับ
สมัยที่สอง ก็ไปอยู่พรรคชาติไทย
ครับ
ก็ไม่ได้อีกไม่ผ่านอีก
ครับผม
สู้ลง สู้ท่านทักษิณไม่ได้
ครับ <laughs>
<laughs> สู้ท่านทักษิณไม่ได้
ครับ
ตอนที่สามก็ได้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 จังหวะพอดี
ครับ
ท่านสสจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นี่แกเป็นร้อยสิบเอ็ด
ครับ ครับ
เขาเป็นน้องเขย
อ๋อฮะ
อ่า เขาเจอร้อยสิบเอ็ดเขาไม่ได้เขาก็เลยให้ให้ให้ผมนี่ เข้าไปแทน
ครับ
ในโควต้าของเขา อ่าผมก็เลยได้เข้ามาอยู่พรรคพลังประชาชน
อ๋อ ครับ
ในโควต้าของคุณหมอจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์
ครับ ก็ได้เป็นสสสมัยแรกแล้วฮะ
ก็ได้เป็นเลยก็ได้เป็นเลยครับก็ได้เป็นเลยช่วงนั้นก็เลือกเขตใหญ่หน่อยหกอำเภอ
ครับ ใช่ครับ
นะครับดูแลประชาชนเยอะหน่อยตอนนั้น
ครับ
ก็เป็นมาได้สามปีกว่าก็มีการยุบสภา
ครับ
ก็มาลงเพื่อไทย
ครับ
เที่ยวนี้แหละครับ
ครับผมนี่ฮะก็สสสองสมัยฮะกลายเป็นขวัญใจพี่น้องขวัญใจชาวบ้านนี่ฮะเขตห้าศรีสะเกษไปเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะถามถึงนโยบายพรรคเพื่อไทยที่พี่น้องเขตห้าชื่นชอบเป็นพิเศษมีเรื่องอะไรบ้างครับสสครับ
นี่คือเส้นทาง <laughs> คืออย่างนี้นะจะจะ ไอ้ที่เราได้เป็นผู้แทนมาตอนนี้เนี่ย
ครับ
ที่พรรคเพื่อไทยได้มาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ก็เพราะนโยบายนะ
ใช่ครับ
นโยบาย อ่าอะไรบ้างล่ะ
ครับ
เอส เอ็ม เอ็น
อาร์ เอส เอ็ม แอล นะฮะ
นโยบาย
ครับ
กองทุนหมู่บ้าน
ครับผม
เราเพิ่มให้ เอสเอ็มเอ็น
ใช่ครับ
สามแสน สี่แสน ห้าแสนตามหมู่บ้าน
ใช่ครับ
หมู่บ้านละล้าน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ กองทุนกลุ่มสตรี
ครับ
ข้าวสิบห้าบาทยี่สิบบาท
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ สามสิบบาทรักษาโรคจะเอาฟื้นมาใหม่
ใช่ครับ
นโยบายหลักๆพวกนี้ที่เราได้เป็นผู้แทนและประชาชนเชื่อมั่น
ครับ
ว่าเมื่อเราได้เป็นรัฐบาลแล้ว
ครับ
เขาจะได้รับนโยบายตัวนี้ อย่างแน่นอนในเขาเชื่อมั่น
ครับ นี่ครับก็ทุกเรื่องนะฮะของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศไว้ก็
อ่าครับ ครับ ใช่
ทำแน่ๆนะฮะสสท่านยืนยันนะครับ
ทำทำ ทำ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านก็ผลักดันทุกเรื่องเต็มที่นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับก็
อ่าใช่ ครับ
อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะสสเพื่อไทยเราลุยทุกคนนะดูแลพี่น้องประชาชนเรียกว่าอย่างดีทุกท่านเลยนะครับภารกิจของท่านสสธีระมีอะไรบ้างครับปัจจุบันครับ
ครับ อ่า เอาอย่างนี้ภารกิจผู้แทนเนี่ยหาเวลาว่างไม่ได้เลยนะ
เลยครับ
ไม่รู้ว่าเวลาไหนคือเวลาพักผ่อนเวลาว่าง
<laughs> ครับ
อ่าวัน อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
ครับผม
วันอังคารประชุมพรรคพุธพฤหัสประชุมสภา
ใช่ครับ
เออมีศุกร์ศุกร์ศุกร์บางคนมีการปฏิการก็ต้องอยู่
ครับ
ถ้าไม่มีก็ได้กลับมาบ้านมาวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
นี่ต้องลงพื้นที่ละ
ครับผมเยี่ยมพี่น้องประชาชนนะฮะ
ต้องลงพื้นที่ เยี่ยมทุกงานงานศพงานเป็นงานตายงานแต่ง
ครับ ครับ
งานบวช
ครับ
ทุกสารพัดเรื่อง
ฮะ
ไปเยี่ยมพี่น้องไปถึงบ้านพี่น้อง
ครับ
แล้วก็รับโทรศัพท์ ความเดือดร้อนทุกอย่างประกันผู้ต้องหา
ครับ
ใครไปทำอะไรผิดก็ต้องไปแก้ช่วยแก้ไข
ครับผม
เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้ด้วย
<laughs> ครับ
<laughs> บางทีผัวเมียทะเลาะกันก็ยังมาหาผู้แทนครับ
<laughs> นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงผู้แทนแหล้ว
นึกผู้แทนไปก่อน
ครับผม
นะครับเพราะเขามีคนที่เขาจะพึ่งได้คือผู้แทน
ใช่ครับ
นะเราก็ต้องเป็นที่พึ่งเขาทุกอย่าง
ครับ
ภารกิจก็ ก็ค่อนข้างมากหน่อย
ครับผม
อยู่สภาก็กรรมาธิการ
ครับ
สามัญก็ต้องเป็นคนละคณะ
ครับ
ไหนวิสามัญกฎหมายฉบับต่างๆ ก็ต้องเข้าประชุม
ใช่ครับ
นะครับ ไปมาทั้งอาทิตย์นะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้าน
ครับผม ก็เป็น ภารกิจเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับทั้งอยู่ในพื้นที่นะครับ
<laughs> ใช่
แล้วก็อยู่ในสภาด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าท่านสสธีระก็เป็นขวัญใจพี่น้องประชาชนเขตห้าครับ ก็เป็นที่รักของพี่น้องนะฮะ
ครับ
ก็ติดดินครับ ลงพื้นที่ตลอดเวลาครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมจะตามไปดูภารกิจของท่านสสธีระนะครับในหลายพื้นที่ครับนะท่านไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนไปร่วมประชุมครับ
ครับครับ
ไปดูสินค้าโอท็อปนะฮะ เราจะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในเขตห้านะของท่านนะ
ครับครับครับ
นะครับ เขตห้าของศรีสะเกษนะครับ เราไปดูกันว่าภารกิจวันนี้นะครับ ของท่านสสธีระ มีอะไรบ้างครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตามไปครับ ตอนนี้ผมตามภารกิจของท่านสสธีระครับ มาที่งานรวมพลคนรักประชาธิปไตยอีสานใต้ ห้าห้า ครับ ก็อยู่ท่ามกลางพี่น้องประชาชนมากมายครับ พี่น้องครับส่งเสียงหน่อยครับ โอ้นี่อ่ะพี่น้องก็นี่ครับอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะสสนะ
ครับใช่จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมวันนี้เราจัดงานขึ้นมาวัตถุประสงค์คืออะไรครับ
คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้เป็นการรวมพลคนเสื้อแดงของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดข้างเคียง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะเพื่อที่จะ ตอบแทนบุญคุณ
อ๋อ
ที่พี่น้อง ลำบากลำบนมาเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อไปเรียกร้องประชาธิปไตย
<laughs> ครับ ใช่ครับ
เมื่อเราได้มาแล้วทางแกนนำเสื้อแดงของศรีสะเกษก็ปรึกษากัน
ครับ
ว่าจะทำยังไงจะตอบแทนบุญคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษมันปีใหม่ด้วย
ครับ
ก็เลย จะเป็นการให้ของขวัญปีใหม่กับพี่น้อง
ฉลองปีใหม่ไปพร้อมๆกันด้วยเหรอครับ
จะร้องปีใหม่ไปพร้อมกันนะครับ
อ๋อ
งานวันนี้เป็นงานบันเทิง
ครับ
เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
<laughs>
เราก็ได้อาศัย นะครับท่านนายกวิชิตท่านเป็นมาสามสมัยแล้วก็ปรึกษาท่านท่านก็เป็นผู้
ครับผม ครับ
สนับสนุนรายละเอียดให้
เป็นโต้โผเป็นผู้สนับสนุนให้นะ
เป็นตัวโผให้นะครับแล้วก็ได้ร่วมกับท่านสสทุกคนได้ร่วมมือกันคนเล็กละน้อยช่วยกันตามกำลัง
ครับ ครับผม
เพื่อที่ให้เกิดงานในครั้งนี้
ครับ
นะครับ
เราจะเห็นว่าบรรยากาศเป็นกันเองสนุกสนานมากมีเต็นท์อาหารเครื่องดื่มเดินไปตรงไหนก็กินได้หมดสส
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์หลักอีกอย่างนึงก็คือ
ใช่ ครับ
อยากให้คนศรีสะเกษนี่ มาเป็น จะเสื้อแดงเสื้อน้ำเงินเสื้อเหลืองเสื้ออะไร
ครับ
มาเป็นศรีสะเกษด้วยกันทุกคนนะครับ
นี่ฮะ
แล้วก็แต่ก่อนภาคประชาชนเคลื่อนไหว
ครับ
โดดเดี่ยว
ครับผม
บางทีผู้นำก็ไม่กล้าเลย
ใช่ครับ
แต่เที่ยวนี้วันนี้
ครับ
นะครับตั้งแต่ท่านนายกอบจลงมาถึงท่านนายก
ครับ
อบตนี่
ครับผม
ท่านบุญช่วยธนงท่านก็เป็นนายกอบต
โอ้ เลยครับ
มันก็มาร่วมกันเกือบทุกอบต
ครับผม
นะครับ นี่คือนี่คือฝ่ายท้องถิ่น
ผู้นำในท้องถิ่นของเราเข้มแข็งมากเลย
ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ ก็มีท่านกำนันแต่ละตำบล
ครับ
แล้วก็มีนี่ก็มีแต่ผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นนี่
โอ้สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับอ่าพี่ผู้ใหญ่พี่กำนันนะฮะ
ท่านผู้ใหญ่ทุกคน นะครับ แล้วก็มีฝ่ายประชาชนก็จะมี
ครับผม
ที่ฝ่ายแม่บ้านนี่
อ๋อสวัสดีครับโอ้โหนี่ฮะเสียงสตรี
เป็นประธานแม่บ้านเสียงสตรีของของคุณหาร
ครับ
นะครับแล้วก็ทางตอนนี้ก็แกนแกนแกนเสื้อแดง
สวัสดีครับนี่
แกนเสื้อแดงของอำเภอเบญจลักษ์
อ๋อเบญจรักษ์นะฮะ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีท่านเสรีเทพสุรินทร์ได้ยินว่าจะลงสสสจด้วย
สวัสดีครับ โอ้นี่ฮะนี่ครับว่าที่สจฮะของอำเภออะไรครับ
นะครับก็ก็คงจะฝากนะครับ นะครับ ของอำเภอ
อำเภอขุนหาญเขตสองครับ
อำเภอขุนหาญเขตสองนะสสฮะ
อืม
อยู่ในทีมของท่านสส
เพราะฉะนั้นจึงจึง
เพื่อไทยของท่านสสธีระเราครับ
ท่านสสธีระทีมงานท่านเข้มแข็งมากเลย
อ่านี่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 ก็ทีมงานท่านเป็นเลขา
สวัสดีครับ
เป็นแม่งานใหญ่ครั้งนี้ด้วยเป็นแม่ให้ญ่
โอ ครับผม
ประสานทั้งจังหวัด
ครับ
ประสานทั้งจังหวัด
โอ้ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะ
ร่วมใจใช่ใช่
ของพี่ของน้องเรานี่แหละนะรวมกันเพื่อให้พี่น้องคนเสื้อแดงจังหวัดศรีสะเกษได้มารวมตัวกันมาฉลองปีใหม่ด้วยกัน
ครับ อืมใช่ใช่ ครับ
มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ใช่ใช่
มีข้าวหม้อแกงหม้อก็ว่ากันมาใช่ไหมฮะ
ใช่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 นะครับช่วยกัน
ก็ต้องบอกว่าช่วยสนับสนุนรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะ
ครับ ครับใช่ใช่
นะให้บริหารประเทศเราต่อไป
ใช่
นะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ดีพี่น้องก็อยู่ดีกินดีนะสสฮะ
ใช่ อืม ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
เราชนะทางการเมืองเราก็ภูมิใจทุกคนภูมิใจหมดที่มี
ครับ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายก
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็สนับสนุนท่าน
ครับ
ให้ทำงานให้ครบวาระ
ครับผม
ถ้าไม่ดีก็ค่อยว่ากันใหม่สี่ปีก่อน
ใช่ครับ
นะครับก็ก็จุดประสงค์เป็นอย่างนั้น
นี่ครับพี่น้องครับวันนี้เราจะเห็นว่าการร่วมแรงร่วมใจโอ้โหดีมากสุดยอดเลยครับนี่คือพี่น้องเสื้อแดงของจังหวัดศรีสะเกษครับ